อดีตแฟนเปิดความจริงอีกมุม หลังหญิงลีแจ้งบุกรุกหนังคนละม้วน นักร้องลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพล ยืดอกยอมรับตรงๆว่าลูกทุ่งสาวโลกสองใบในข่าวคือตัวเองจริง ยืนยันไม่ได้คบซ้อนเพราะตัดสินใจห่างกับไม้หนุ่มคนที่คุยด้วยแล้ว ก่อนจะไปสานสัมพันธ์กับหนุ่มคนใหม่ เนื่องจากตอบคบกับไม้เจอปัญหาที่ฝ่ายชายดื่มขับรถเร็วๆจึงคุยกันตรงๆว่าไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเปิดเผยได้ หากมีใครที่ถูกใจขอเปิดใจคุยเพราะมองว่าตนเองยังไม่แต่งงาน มีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่พอคบคนใหม่ได้สามเดือน ก็รู้สึกว่าไปต่อกันไม่ได้ ขอจบความสัมพันธ์ ฝ่ายชายไม่ยอม คุกคามจนหญิงลีรู้สึกไม่ปลอดภัย นอกจากนี้หญิงลียังไปเจอแชทที่ฝ่ายชายคุยกับเพื่อนผู้หญิง ว่าให้กอบโกยให้ได้เยอะที่สุด และกล้องวิดีโอหลายตัวมูลค่า สี่แสนกว่าบาทก็หายไป ส่วนประเด็นที่ว่าไม้อดีตคนรักเอาปืนจ่อหัวหนุ่มคนที่คุกคาม หญิงลีบอกว่าไม่เป็นความจริง และตอนนี้หญิงลีก็กลับไปปรับความเข้าใจ และสานสัมพันธ์ต่อกับไม้เพราะรู้สึกปลอดภัย เหมือนได้เจอรักแท้ ขอใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เชื่อสิ่งที่เจอ ชื่อธรรมะจัดสรร ชีวิตถูกลิขิตให้เป็นแบบนี้ล่าสุดเบนซ์อดีตแฟนหนุ่มที่หญิงลีอ้างว่าเป็นหนุ่มที่คุกคามความปลอดภัย เปิดใจ พร้อมเปิดหน้าโต้กลับหญิงลีแบบหนังคนละม้วนผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า ขอเปิดหน้าพูดและผมบริสุทธิ์ใจ และมันไม่ได้เป็นอย่างที่หญิงลีพูดเลย ผมไม่ได้มีอะไรที่ต้องปิดบัง ผมจะพูดความจริง เพราะก่อนหน้านี้นักข่าวหลายสำนักติดต่อผมมา ผมไม่เคยออกมาพูดเลยและไม่อยากจะพูดอะไรทั้งสิ้น ซึ่งเมื่อวานนี้ฝ่ายหญิงออกมาพูดก่อน สิ่งที่พาดพิงผมเยอะแยะมากมาย ผมเองรู้สึกไม่ดีเลย และทำให้คนรอบข้างรวมถึงคนที่รู้จักผม มองผมในแง่ลบ คุณตาคุณยายของผมนอนไม่ได้เลย จริงๆผมไม่อยากเปิดเผยทางสื่อเลย ไม่อยากจะบอกมาพูดอะไรอีกเลยเบนยังบอกอีกว่าผมรู้จักกับหญิงลีมาสามปีแล้ว ผมทำอาชีพฟรีแลนซ์ รับถ่ายภาพในวันนั้น จากนั้นระยะเวลาผ่านมาไม่ได้เจอกันอีกเลย หลังรู้จักกันมาสามปีก่อน ต่อมาช่วงปีที่แล้วผมไปเก็บภาพคอนเสิร์ตบรรยากาศงาน ได้เจอฝ่ายหญิง ยกมือสวัสดีเขา จากนั้นตัวเขาเองให้ผู้จัดการมาบอกว่าให้ไปรอหลังเวทีนะหลังจากวันนั้นเขาติดต่อให้ผมไปหาเพื่อจะคุยงานเนื่องจากเขาต้องขึ้นคอนเสิร์ต พองานจบเขาชวนผมไปทานข้าว ผมเองก็เอะใจว่าทำไมเขาถึงชวนผมไปทานข้าว ต่างคนต่างมีใจให้กันและกันฝ่ายหญิงบอกว่าตามหาคนแบบผมมานานแล้ว การที่เราได้เจอกันถือว่าเป็นพรหมลิขิต จากนั้น สองถึงสาม วันฝ่ายหญิงชวนผมให้ไปอยู่ที่บ้านกับฝ่ายหญิงไหมในฐานะคนรัก แต่ช่วยเหลือกันในการทำงานให้ด้วย โดยให้ผมดูแลในเรื่องของการขับรถให้ ดูแลเรื่องที่พัก รวมถึงการเดินทางไปคอนเสิร์ต ฝ่ายหญิงให้เงินเดือน สองหมื่น บาท ซึ่งคนในบ้านรวมถึงทีมงานรับรู้ ความสัมพันธ์ของผมกับฝ่ายหญิงทั้งหมด ตอนนั้นผมรู้อยู่แล้วว่าฝ่ายหญิงเคยมีคนคุยมาก่อน ซึ่งผมเองก็ได้มีการสอบถามจากฝ่ายหญิงแล้ว ว่าฝ่ายชายคนอื่นที่คบหากันคืออะไร ฝ่ายหญิงบอกว่าจบไปแล้ว เคลียร์ไปแล้ว ผมจึงมั่นใจว่าจะเข้าไปอยู่ในบ้านของเขาโดยที่ไม่ต้องปิดบังอะไร